โทรศัพท์มีปัญหา
นี่ วันนี้จะมากินไก่ โอ๊ะ กระดูกทิ่ม ไก่ต้ม
ไก่อะไร โค้ก ไก่ต้มน้ำปลา
อ้าวเหรอ ไม่ใช่ไก่ต้มโค้กเหรอ
กับน้ำจิ้มเด็ก
ๆ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
อันนี้มันเผ็ด เผ็ดเกิน อันนี้เผ็ด อันนั้นไม่เผ็ด อ่ะ ต้มน้ำปลา นี่ไง ชิ้นที่เป็นเนื้อก็มีนี่ไง ทำไมไม่แทะที่เป็นเนื้อนี่ อ่ะ ชอบแทะกระดูกเหรอ ชอบแค่หนัง นี่ไง นี่ก็มี เออ ที่เป็นเนื้อนะ ดูสิ รสชาติเป็นไง
รสชาติไม่อร่อย
ตบเลย พูดมาได้ไง รสชาติไม่อร่อย เออ
เปรี้ยว
เอาดิ เอาเผ็ดๆ นี่ก็ได้อ่ะ
ขึ้นจมูก
เผ็ดๆ นี่ก็ได้อ่ะ ที่เป็นเนื้อ เออ เป็นเนื้อ เป็นเนื้อน่อง เป็นเนื้ออะไรเนี่ย ที่มีเนี่ย นี่ อ่ะ อร่อยไหม จ้วงจ้วงใหญ่เลยนะ เหนียว ไก่เหนียว ไก่เหนียวต้มน้ำปลาครับ มันต้องเหนียวครับ เหนียวกำลังดี
ติดฟัน
อ่ะ ฉีกให้พ่อกินสักคำสองคำดิ
จะเอาแบบนั้น
ชิมสักคำสองคำดิ
อ่ะ แคะ
โอ้ นี่แหละสุดยอดอ่ะ นี่แหละ
จิ้ม
นี่ นี่ โอ้ย น้อง ไก่เหนียว ไก่เหนียวมันต้องนุ่มๆ นี่แหล้ว นี่ต้มเปื่อยหลาย ต้มเปื่อยมันก็หยำ ต้องให้มันเนื้อนุ่มๆ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน
โอ้ รสชาติกำลังดีพี่น้อง
รสชาติออกไม่อร่อย แต่อร่อย เข้าใจไหม
แซ่บเลย
นี่ นี่ จิ้ม จิ้ม
โอ้ สุดยอดครับ นี่แหละ นี่แหละ อ่ะ มา อ้าว เดี๋ยว นี่แล้ว เออ น้องเอ้ย เนี่ย สับเป็นตัวพี่น้อง สับ กำลังดี บ่
ทำไมกระดูกมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
น้ำจิ้มแซ่บได้
เอากระดูกมาใส่นี่
โอ้ แซ่บครับ มัน
ก็กระดูก นี่ก็กระดูก
ไก่ต้มน้ำปลาครับ
กระดูก
มันพอป่ะ นี่
เดี๋ยวฟัน เดี๋ยวฟัน
ไม่รู้เดียว
เดี๋ยวฟันเลย เดี๋ยวกัดกระดูกเลย
มีให้ไหม เอาไหม เนี่ย เอา เดี๋ยวให้ อ่ะ นี่กระดูก กระดูกออก เอาหนังบ่
เอา
นี่หนัง สุดยอดเลย เนี่ย เอา จิ้ม กระดูกออก กินแซ่บๆ พี่น้อง กำลังดี รสชาติ นะครับ ต้มไก่น้ำปลา
เสียวฟัน ปวดฟันเลย ดังก๊อกเลย
จะได้ แก้ไว้ทำไมเนี่ย ไม่กิน ของนัว ลูก สับกระดูกแตกครับพี่น้อง มันคือฉีกเป็นกึ่ง ฉีกเป็นตัวเป็นตัว ดึงมาเลย ดึงมาเลย ดึงมาถ่ายดี ดึงมาถ่าย กินพี่น้องแซ่บๆ กินไหม เดี๋ยวกินต้นน้ำจิ้มแซ่บๆ ครับ จิ้มแซ่บครับ นี่ครับ จิ้ม ไก่ครับ จิ้มแซ่บแล้วจะซดเอา นิ่มกำลังดีครับพี่น้อง กำลังพอดี ที่กินระหว่างในแพง ต้องเอาไปสับ สับแล้วเป็นกระดูกนะครับ แล้วก็สับฉีกขาที่ครับ หนัง โอ้ สุดยอดเลยครับ หน้าสับเนาะครับ กินเป็นตัวเลย ฉีกขา ฉีกขากินที่แซ่บ คำสองคำครับ กินสดเอาสดเอาหมดแล้วครับ ว้า แซ่บครับ สุดยอด
ถ้วยอร่อยจนถ้วยน้ำจิ้มจะหล่นแล้วเนี่ย
นะ ลืมเครื่องในพี่น้อง ลืมเครื่องในมาในหม้อ
มีอันนั้นด้วย มีไข่
ลืมเอามา อ่ะ มาครับพี่น้อง นะ แซ่บหลาย นะพี่น้อง คลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง หรือว่าฝากกดกระดิ่งนะครับ